สำหรับท่านใดที่ประสบปัญหาอยากเลิกสูบบุหรี่แต่ไม่รู้จะทำยังไงวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆมาแนะนำกันค่ะ สมุนไพร DIY นำมาฝากวันนี้นะคะก็คือหญ้าดอกขาวนะคะต้นนี้นี่เองนะเจ้าหญ้าดอกขาวเนี่ยมีหลายชื่อนะคะบางคนก็เรียกหญ้าหมอน้อยก้านธูปหญ้าละอองนะคะก็แล้วแต่ท้องถิ่นนะคะซึ่งเจ้าหญ้าดอกขาวเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะเขาเป็นวัชพืชที่พบเห็นได้ทั่วไปพบว่ามีอยู่ในทุกภาคของประเทศไทยตามการใช้แบบพื้นบ้านเนี่ยเราใช้สำหรับแก้ไข้แก้ไอนะคะขับเสมหะไอเรื้อรังรวมถึงใช้ในเรื่องของการขับปัสสาวะนะคะคนที่ปัญหาเรื่องปัสสาวะขัดนะคะนอกจากนี้เนี่ยมีการใช้หญ้าดอกขาวเป็นรูปแบบภายนอกคือการเอาไปตำพอกแผลสดเพื่อใช้สมานแผลได้นั่นเองตอนหลังมาเนี่ยเราได้มีการนำหญ้าดอกขาวมาใช้ในเรื่องของการลดความอยากบุหรี่จากงานวิจัยนะคะพบว่าหญ้าดอกขาวเนี่ยสามารถช่วยลดการอักเสบของปอดในคนที่ปอดอักเสบนะคะแล้วก็สูบบุหรี่มาเป็นเวลานานนะคะรวมถึงช่วยเสริมสมรรถภาพปอดให้ปอดกลับมาทำงานได้เป็นปกติดีขึ้นในการใช้ในกลุ่มคนไข้นะคะที่ติดบุหรี่แล้วก็อยากเลิกสูบบุหรี่เนี่ยมีการใช้ในกลุ่มทดลองนะคะพบว่าการใช้หญ้าดอกขาวแบบชงนะคะต่อเนื่องนาน2เดือนเนี่ยสามารถลดความอยากบุหรี่ได้ถึง 60% และเมื่อใช้หญ้าดอกขาวควบคู่กับการออกกำลังกายพบว่าสามารถลดการสูบบุหรี่ได้ถึง 62% นะคะรวมถึงผู้ที่ใช้หญ้าดอกขาวเนี่ยมีการทำงานของปอดที่ดีขึ้นระบบหายใจที่ดีขึ้นนั่นเองวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการใช้หญ้าดอกขาวนะคะสำหรับเลิกสูบบุหรี่นะคะวิธีการดั้งเดิมเนี่ยเขาจะนำหญ้าดอกขาวไปตากแห้งแล้วเอาไปชงเป็นชาดื่มนะคะหรือนำไปต้มแต่บางคนเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะพกพาวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทำเป็นสเปรย์อดบุหรี่นะคะหรือเอาหญ้าดอกขาวมาทำในรูปแบบสเปรย์พ่นคอนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทำสเปรย์อดบุหรี่นะคะเราจะต้องนำสมุนไพรที่เป็นชิ้นแห้งเนี่ยมาต้มเคี่ยวให้ได้น้ำต้มสมุนไพรแบบเข้มข้นนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปผสมกับวัตถุดิบอื่นๆนะคะประกอบไปด้วยเมนทอลแอลกอฮอล์ 95% ตัวน้ำผึ้งน้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์นะคะรวมถึงเติมสารกันเสียไปนิดนึงเพื่อให้ยาเรามีอายุนานขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะเริ่มกันที่นะคะเติมน้ำ1 ลิตรนะคะลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นเนี่ย เราก็จะใส่สมุนไพรนะคะชุดที่1ลงไปได้แก่หญ้าดอกขาวนะคะแบบแห้งนะคะอันนี้ใส่ลงไปเลยนะคะใส่ใบหนุมานประสานกายนะคะใส่ชะเอมเทศนะคะแล้วก็ใส่กานพลูนะคะลงไป จากนั้นนะคะตั้งไฟนะคะแล้วก็ต้มเคี่ยวนะคะจนกระทั่งน้ำเนี่ยลดลงประมาณครึ่งหนึ่งนะคะจะใช้เวลาประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะเมื่อเราต้มไปสักพักนะคะจนน้ำลดลงครึ่งหนึ่งนะคะเราก็จะเติมใบเทพทาโรนะคะลงไปตัวนี้เนี่ยเราใส่ต้มทีหลังนะคะเพราะว่าเขามีน้ำมันหอมระเหยมากนะคะเราต้องการให้ได้กลิ่นของเขานะคะเราก็เลยใส่ไปทีหลังวัตถุดิบอื่นๆพอใส่ลงไปแล้วนะคะเราจะต้มต่อไปอีกประมาณ5นาทีนะคะ ค่ะเมื่อต้มครบเวลาแล้วนะคะเราก็ปิดไฟแล้วทำการกรองเอาแต่น้ำของเขานะคะซึ่งตัวนี้นะคะถ้าเรามีกระชอนตาถี่นะคะหรือว่ามีผ้าขาวบางเนี่ยก็ใช้กรองได้เลยนะคะเพื่อที่จะให้ได้น้ำยาที่มีตะกอนน้อยที่สุดนะคะ เมื่อเรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้น้ำยาต้มแบบนี้นะคะเราจะตั้งทิ้งไว้นะคะให้เขาเย็นตัวลงระหว่างรอตั้งทิ้งไว้นะคะเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมที่2นะคะก็คือเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ 95% ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเหล้าขาวได้นะคะเมนทอลนะคะตัวนี้เนี่ยเราจะนำเมนทอลลงไปละลายในเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรา บดเมนทอลนิดนึงนะคะให้เขาแบบชิ้นเล็กลงนิดนึงแล้วค่อยเอาไปใส่ในเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ เอานะคะลดขนาดลงนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้ละลายนะคะ เมื่อเราคนจนเมนทอลละลายแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำที่ละลายแล้วเนี่ยใส่ลงไปในยาที่เราต้มไว้นะคะจากนั้นเนี่ยเราจะเติมนะคะน้ำผึ้งนะคะอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกใช้เป็นน้ำผึ้งหรือน้ำตาลกรวดก็ได้นะคะตัวน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยให้ชุ่มคอนะคะ แล้วก็เติมสารกันเสียนะคะลงไปนะคะ ตรงนี้ถ้าเราทำแบบสดนะคะไม่ต้องการเก็บไว้นานเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะสำหรับตัวสารกันเสียสุดท้ายนะคะเราก็จะเติมน้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์นะคะลงไป ตัวนี้เนี่ยเราใส่เพื่อปรับกลิ่นนะคะให้แบบว่าเวลาที่เราฉีดเข้าไปในคอแล้วเนี่ยยาเราจะได้หอมสดชื่นนั่นเองนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการบรรจุใส่ขวดสเปรย์นะคะจะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่ก็ตามสะดวกที่เรามีได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำสเปรย์เลิกบุหรี่นะคะสำหรับสูตรนี้ที่เราทำกันวันนี้เนี่ยจะทำได้ประมาณ 400 มิลลิลิตรนะคะ สามารถแบ่งบรรจุนะคะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่ได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่ใช้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็จะยืดอายุได้นะคะ แล้วก็เวลาใช้นะคะให้เขย่าขวดนะคะก่อนนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปที่บริเวณลิ้น แล้วก็ภายในช่องปากของเรานะคะ เมื่อเรารู้สึกอยากสูบบุหรี่นะคะ หรือหลังอาหารนะคะ ก็จะทำให้ความอยากสูบบุหรี่ของเราเนี่ยลดลงไปนะคะสำหรับข้อห้ามข้อควรระวังนะคะ ในการใช้สเปรย์เลิกบุหรี่หรือจากหญ้าดอกขาวเนี่ยก็คือถ้าใครที่แพ้หญ้าดอกขาวนะคะ หรือว่าแพ้ส่วนผสมในสูตรตำรับเนี่ยอันนี้ก็ไม่ควรใช้นะคะ รวมถึงควรระมัดระวังการใช้นะคะ ในคนที่มีภาวะเรื่องของโรคหัวใจโรคไตโรคตับนะคะ หรือว่าในหญิงตั้งครรภ์และในผู้ที่มีอาการเบื่ออาหารหรือว่าผอมแห้งอยู่แล้ว ตัวสเปรย์หญ้าดอกขาวเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ทำให้เบื่ออาหารนะคะ หรือว่าลดความอยากอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเบื่ออาหารอยู่แล้วนะคะ แล้วจำเป็นต้องใช้ในการเลิกบุหรี่ แนะนำให้ใช้หลังอาหาร หรือใช้ให้ห่างจากมื้อที่เราต้องทานอาหารเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมง ก็จะช่วยลดอาการที่จะเกิดผลข้างเคียงกับเราได้นะคะ ส่วนอาการข้างเคียงนะคะ หากใช้ปริมาณมากนะคะ อาจจะทำให้มีอาการปากแห้งคอแห้งนะคะ หรือ รู้สึกกระหายน้ำนะคะนี้เนี่ยก็ดื่มน้ำตามมากๆนะคะ ก็จะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะใช้หญ้าดอกขาวในการเลิกบุหรี่นะคะ แต่ว่าแถวบ้านไม่มีหาไม่ได้นะคะ ก็มีเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ เป็นยาชงสมุนไพรหญ้าดอกขาวนะคะ สามารถนำมาชงดื่มได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะทำเป็นสเปรย์นะคะ แบบที่เราทำกันวันนี้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้แทนส่วนผสมในอัตราส่วนที่เป็นหญ้าดอกขาวได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็หาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรอภัยภูเบศรทั่วประเทศค่ะ ใครที่ติดบุหรี่อยู่นะคะ ก็อยากให้เลิกนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนาะเรื่องของปอดนะคะ มีโรคร้ายอื่นๆเนี่ยมาด้วยมลพิษต่างๆนะคะ ยิ่งเราสูบบุหรี่ปอดเราก็จะยิ่งทำงานได้น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจเลิกบุหรี่ก็ลองเอาวิธีที่เราแนะนำไปทำดูนะคะ และในตอนหน้านะคะ เราจะมาสาธิตนำสมุนไพรอะไรมา ก็เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ